ชีวิตไป3
ใช่
แม่
เหลืออยู่เพียงแค่หนึ่งเท่านั้นนะแสดงว่าดวงนี่แข็งจริงนะคุณพิเชษนะ
เหลือคนเดียว โอ้โห มันดวงแข็งเป็นมวยดวงแข็งแต่โดนก้านคอหลับได้นะ
ประมาณนั้น ถ้าโดนจังๆก็เรียบร้อยได้เหมือนกันนะครับ
ดวงแข็งแต่ก้านคอหลับได้
มนุษย์แหม
แหมเบ่งขึ้นมาครับสีมนุษย์น้ำหนักเวทนี้อาจจะเสียเปรียบนิดนึง
ฮะ แหมคู่นี้นี่คาดกันนะครับว่าอายุ 26 ปีนะครับราศีสิงห์ 21 ปีมวยรุ่นน้อง หัวใจจะต่างกันขนาดไหนอ้าวแข้งขวาหวดไปทีนึง
ตลาดสีเมืองนี่เด็กเดียวก็ให้จ้าเลยครับ โอ้ย
<laughs>
กลัวครับ มา โอ้ราศีสิงห์นี่เป็นมวยรูปร่างดีมากนะ แม่ เด็กสกลนครครับนี่ จากเทือกเขาภูพาน
อ้าวคุณหมอคนนี้นี่ได้ทำงานแน่นอนนะวันนี้
ไม่ใช่มานั่งเฉยๆ
<laughs>
ได้ทำงานครับฟันศอกขึ้นมาแม่ลงล่าง
กองพระป่ามาให้นี่ไม่ได้เลยนะ อ้าวเจอรัดนายเข้าไปครับ ยิ่งชกยิ่งแรงยิ่งชกยิ่งดุครับสำหรับทางด้านของสี่มนุษย์
หมดยกนี้นี่จ่าเอกชัยยาต้องแก้แล้วนะครับ ได้แข้งซ้ายมาอีก เดี๋ยวนะต่อไปจัดที่เชียงใหม่
เอาเลย